ห้าสิ่งนี้นะคะ คุณจะดูไม่แพงในสายตาผู้ชายค่ะ ถ้าคุณอยากดูแพงมาฟังคลิปนี้และทำให้คุณไปต่อและเลิศมากขึ้นค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณไม่คุ้มค่าที่เขาจะลงทุนนะคะ ก็คือว่าคุณมีพลังงานที่ไม่มี feminine คุณไม่มีพลังงานของความเป็นผู้หญิง จริงๆแล้วผู้ชายอยากลงทุนกับผู้หญิงที่เขาอ่อนหวานอ่อนโยนที่สามารถเอ่ออยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกมีความแมนมากขึ้นรู้สึกเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่มีความเป็นแมนมีความเป็นผู้ชายมากขึ้นดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิง strong สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ตอนที่คุณอยู่กับผู้ชายนะคะโดยที่คุณไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ดูแลคุณเลยเขาก็จะไม่อยากอยู่กับคุณดังนั้นเรา strong ได้เรา strong ในการหาเงินในการทำงานแต่ว่าเวลาอยู่กับผู้ชายเราก็ต้องเป็นแบบแมวน้อยน่ารักนะคะข้อสองนะคะคุณไม่เห็นคุณค่าตัวเองค่ะคุณยอมทนกับอะไรที่เขาอาจจะ ทำไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือว่ายอมที่จะไม่เป็นไรแล้วก็ให้เขาแบบ ได้สิ่งที่ดีจากคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณไม่สบายใจคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยอ่ะคุณอย่าอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าเป็นผู้หญิงเลิศจริงๆเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับที่ไหนแล้วมันไม่มีคุณค่าเขาสามารถเดินออกมาได้เลยเขาไม่กลัวและเขาไม่สนใจเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าตัวเองแล้วเขารักตัวเองมากๆเลยนะคะข้อสามนะคะคุณไม่ได้ให้สิ่งดีๆกับตัวเองก่อนคุณเหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับผู้ชายมากมากกว่าตัวคุณแล้วก็คุณไม่ปฏิบัติตัวกับตัวเองดีคุณไม่ดูแลตัวเองดีคุณไม่ support ตัวเองดีการแต่งตัวการแบบเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามคุณไม่ได้ดูแลตัวเองอะค่ะพอคุณไม่ได้มอบอะไรดีๆกับตัวเองคนอื่นเขาก็จะปฏิบัติตัวกับคุณแบบแย่ๆอะนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองผู้ชายที่เขาจะดูแลผู้หญิงเขาดูแลคุณเท่ากับวิธีที่คุณดูแลตัวคุณถ้าคุณอยากให้เขาเปย์อยากให้เขา support คุณคุณก็ต้องดูแลตัวเองปรนเปรอตัวเองเปย์ตัวเองให้ตัวเองดูดีเพื่อควรค่ากับสิ่งที่ผู้ชายเขาจะทำให้เราผู้ชายเขาจะปฏิบัติตัวดีกับคุณก็เท่ากับคุณค่าหรือสิ่งที่คุณให้กับตัวเองนะคะข้อสี่นะคะคุณไม่มีแรงขับเคลื่อนผู้ชายที่มากพอนะคะก็คือว่าเขาไม่ได้อยากลงทุนกับคุณเขาไม่ได้อยากให้เวลาอยากดูแลคุณ support คุณเพราะว่าคุณไม่สามารถ drive เขาหรือขับเคลื่อนเขาที่มากพอนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนง่ายๆให้เขาง่ายๆหรือคุณ ไม่เรียนรู้ที่จะให้เขาลงทุนกับคุณไม่เรียนรู้ที่จะให้เขา support หรือเปย์คุณคือเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาไม่ได้ลงทุนอะไรกับคุณเลยเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเลยแล้วคุณก็รักเขาอะดังนั้นผู้หญิงฉลาดจะรู้ว่าการที่ให้ผู้ชายลงทุนดูแลเขาอะมันคือการที่ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่า เขาจะเห็นคุณค่าเรามากขึ้นนะคะ นั่นก็คือถ้าผู้ชายอยากเหนื่อยให้เราลำบากเพื่อเรานั่นคือ เราเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขาอยากจะทำงานอยากจะประสบความสำเร็จเพื่อที่จะดูแลเรา นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงฉลาดเลือกผู้ชายนะคะ ข้อห้านะคะ คุณยอมรับอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือว่า คุณยอมทนกับผู้ชายที่มันไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการ แล้วก็เวลาที่คุณมีความรักนะคะ ถ้าเขาทำให้คุณแบบไม่ได้ตามที่คุณต้องการ คุณก็จะยอม นะคะ แล้วคุณก็จะทนกับอะไรที่คุณอาจจะมันไม่ใช่ระดับคุณแต่คุณทนน่ะนึกออกไหมซึ่งเวลาที่ผู้ชายเขาปฏิบัติตัวกับคุณแบบไม่ได้เยอะมากมายเล็กน้อยมาก เป็นมาตรฐานมาก แล้วคุณยอมรับในสิ่งนั้น เขาก็จะรู้สึกว่าเออ แค่นี้คุณคุณก็โอเคแล้ว แต่ผู้หญิงที่มี high profile มาตรฐานสูง เขารู้ว่าผู้ชายจะต้องปฏิบัติดีกับเขากว่านี้ ผู้ชายเขาจะต้องทำอะไรให้คุณมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่นี้ นี่คือ minimum ดังนั้นเนี่ยการที่คุณรักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเอง มันโชว์ให้ผู้ชายรู้ว่าเขาควรจะปฏิบัติ และดูแลคุณดีอย่างไรนะคะ วิธีนะคะที่ทำให้ผู้ชายดูแลคุณดุจมหาราณี ดุจควีนนะคะของเขานะคะ ด้วยการทำสามวิธีนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณนะคะ ล้ำไปอีกก้าวหนึ่งกว่าผู้หญิงคนอื่นนะคะ และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายจูงใจ อยากที่จะดูแลคุณมากขึ้นมากขึ้นค่ะ นี่คือสามเคล็ดลับนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไร ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเซตมาตรฐานตัวเองให้สูงค่ะ การที่คนอื่นปฏิบัติตัวกับเรามันคือภาพสะท้อนที่เขาเห็นว่าเราปฏิบัติตัวกับตัวเราเองอย่างไร ดังนั้นนะผู้หญิงที่ฉลาด เขารู้ว่าผู้ชายจะปฏิบัติตัวกับเขาเท่ากับมาตรฐานของเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเขารู้เรื่องนี้นะคะ เขาจะต้องเป็นผู้หญิงที่มองหาหรือดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งเมย์จะบอกว่าการที่เราเป็นผู้หญิง หน้าที่ของเรามีสามอย่าง หนึ่ง บริหารเสน่ห์ เรียนรู้เรื่องเสน่ห์ สอง เรียนรู้เรื่องการวางตัวกับผู้ชาย และสาม เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้น นี่คือสามสิ่ง เราไม่ได้มีหน้าที่เพื่อที่จะไปนั่งดูแลผู้ชาย หรือว่าไปวุ่นวายจุ้นจ้านกับชีวิตผู้ชาย บางคนเนี่ยอยากเอาใจผู้ชายจนเกินไปจนลืมรักตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดมากๆ ดังนั้นอ่ะ ตัวคุณต้องจำให้ได้ว่าคุณจะต้อง กลับมาให้คุณค่าตัวเอง ยกมาตรฐานให้กับตัวเองนะคะ การที่คุณเจอผู้ชายที่มาตรฐานต่ำ นั่นก็หมายความว่าคุณก็เลเวลเดียวกับเขา คนเหมือนกันก็มักจะเจอกันศีลเสมอกัน นะไม่ต้องมานั่งถามว่าทำไมฉันเจอแต่ผู้ชายแย่ๆทำไมฉันเจอแต่ผู้ชายห่วยๆ ก็คุณน่ะเป็นคนแบบนั้น คุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา คุณทนอยู่กับเขา คุณไม่ไปสักที คุณเอาเขาเข้ามาในชีวิตของคุณมากจนเกินไป และนี่คือการที่คุณทำลายชีวิตตัวเอง ด้วยการที่ให้โอกาสคนอื่นที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ดังนั้นเซตมาตรฐานตัวเอง ให้เขารู้ว่าฉันระดับไหน ฉันต้องการอะไรแบบไหน ให้เขารู้เขาจะได้ปฏิบัติตัวให้เทียบเท่ากับคุณค่าของคุณ ข้อสองนะคะ โชว์ให้เขาเห็นว่าคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน เขาจะได้ปฏิบัติตัวกับคุณแบบนั้น และไม่ทนกับอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าผู้ชายไม่เปิดประตูรถให้ เลื่อนเก้าอี้ให้ หยิบน้ำมาเสิร์ฟให้คุณดูแลคุณปฏิบัติตัวคุณอย่างดี คุณสามารถเดินออกไปได้เลย คุณจะไม่ลดคุณค่าตัวเอง และคุณจะไม่แลกความสุขของคุณกับความทุกข์ที่ผู้ชายนำเข้ามาในชีวิต นะคะ ดังนั้นถ้าเขาเห็นคุณดูแลตัวเองดีไปเที่ยวสถานที่สวยๆ ไปเที่ยวสถานที่หรูหราแต่งตัวดี ผู้ชายกระจอกจะไม่กล้าเข้ามาใกล้คุณเลย เพราะว่าเขารู้ว่ามาตรฐานคุณสูงเหลือเกิน แล้วเขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ ผู้ชายที่อยากได้ผู้หญิงสวย ผู้ชายอยากได้ผู้หญิงเพียบพร้อม ก็ต้องรู้ว่าค่า maintenance ค่าดูแลเขาก็ต้องสูงด้วย ดังนั้นผู้หญิงเราเหมือนกัน เราดูแลเราดีอะดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายมาทำให้คุณต้องการดูแลต่ำกว่าที่คุณเป็นอยู่ หรือว่าทำให้คุณมีความสุขน้อยลงกว่าที่คุณมีความสุข อย่าไปยุ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ชายเข้ามาต้องทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิม ไม่ใช่เท่าเดิมหรือต่ำกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาดูวิธีที่คุณ treat ตัวเอง เขาดูวิธีที่คุณดูแลตัวเอง และเขาถึงจะดูแลคุณได้อย่างดีนะคะ ข้อสามนะคะ เรียนรู้ที่จะกระตุ้นความท้าทายให้กับเขากระตุ้นที่ให้เขาอยากจะดูแลคุณด้วยอะไรคะ ด้วยการที่คุณพูดว่าคุณได้รับการดูแลดีอย่างไรจากแฟนเก่า ด้วยการที่คุณบอกว่าคุณได้รับการดูแลดีจากครอบครัวของคุณต่อให้มันเป็นเรื่องเฟกก็ตาม ฟังนะสัญชาตญาณดิบของผู้ชายคือนักล่า นักล่าไม่ชอบคนที่สตรองและแข็งแกร่งกว่า ถ้าเขาเจอคนที่สตรองและแข็งแกร่งกว่า เขาจะให้เกียรติ แต่ถ้าเขาเจอคนที่อ่อนแอ เขาจะขย่ำ เจอเหยื่อเขาจะขย่ำ ดังนั้นถ้าคุณเป็นเหยื่อนั่นหมายความว่า ฉันได้รับการดูแลไม่ดีเลยจากแฟนเก่า ฉันได้รับการดูแลไม่ดีจากพ่อแม่ พ่อแม่ฉันทำร้ายจิตใจฉัน ใจฉัน ถ้าเขาเจอผู้หญิงแบบนี้ เรื่องอะไรที่เขาจะต้องดูแลคุณดีอะเพราะว่าคุณได้รับการดูแลแย่จากอดีตจากคนของคุณ จากคนในครอบครัวคุณ จากแฟนเก่าคุณ และหน้าที่คุณเชิดแล้วบอกเขาว่า ฉันได้รับการดูแลดีจากผู้ชาย จากแฟนเก่าฉันอย่างดี เขาดูแลฉันอย่างดี และถ้าเกิดว่าเขาดูแลคุณไม่ดีคุณจะบอกเขาว่าเออปกติผู้ชายเขาไม่ดูแลผู้หญิงหรอ ปกติผู้ชายเขาไม่ได้เปย์ผู้หญิงหรอ ไม่ support ผู้หญิงหรอ ปกติฉันได้เจอแต่สิ่งที่ดีพ่อแม่ฉันดูแลดี นั้นช่วยเขาเห็นว่าการที่ผู้ชายดูแลผู้หญิงดีเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติของคุณ คุณไม่เคยเจอผู้ชายที่ดูแลคุณไม่ดีเลย ให้เขาเห็น ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากได้สร้อยใหม่ คุณอาจจะเอาสร้อยของคุณที่คุณเคยซื้อมาแล้วแล้วใส่ให้เขาเห็น แล้วเขาบอกว่าสร้อยมาจากไหนอะ สวยจัง คุณบอกว่าอ๋อแฟนเก่าซื้อให้ เขาจะโกรธเลยนะ เพราะผู้ชายชอบความท้าทาย แฟนเก่าซื้อให้ แล้วคุณเอามาใส่ทำไม คุณถอดเดี๋ยวนี้ ไม่เอาไม่ไม่ไม่ถอดมันสวย คุณรักเขาเหรอ คุณชอบเขาเหรอ ไม่ มันสวย ฉันไม่ได้ชอบอะไร ฉันไม่ได้ติดใจอะไร ถอดเดี๋ยวนี้ ถอดเดี๋ยวนี้ ไม่เอา งั้นเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ เอาเส้นดีๆเส้นสวยๆเลย นั้นผู้ชายชอบความท้าทาย ถ้าเขารู้ว่าคุณได้รับการดูแลดีในอดีต เขาจะยิ่งดูแลคุณดีมากขึ้น เพราะเขาชอบความท้าทาย ไม่อยากให้คุณมีความทรงจำกับคนเก่า อยากให้คุณมีความทรงจำใหม่ที่เลิศและปังกว่านี้ หรือแม้กระทั่งพ่อแม่คุณดูแลคุณดี แล้วคุณต้องอยู่กับผู้ชายที่ต่ำกว่ามาตรฐาน เขาจะรู้สึกว่าถ้าเขารักคุณ เขาจะยกระดับให้คุณ เขาจะทำตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อให้คุณได้กินอาหารดีอยู่ดีเหมือนที่พ่อแม่พ่อแม่เลี้ยงคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขาก็จะบอกว่าคุณเรื่องเยอะ ทำไมคุณต้องการอะไรมากมาย นี่เขาไม่ได้รักคุณ โอเคไหมนั้นคุณเห็นภาพชัดมาก นั้นท้าทายเขา ผู้หญิงฉลาดจะท้าทายผู้ชายนะคะ เราควรเป็นผู้หญิงที่ท้าทายผู้ชายให้เขาเติบโตประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดีเพื่อให้เขาสามารถดูแลคุณได้ นี่คือผู้หญิงฉลาดนะคะ